มองอะไรคะ ไปไหนคะ คือว่าไง มองหน้าแม่ทำไม จะเอาอะไร จะกินขนมเค้กเหรอ หนูกินไปแล้วนะได้กินนิดเดียวพอให้ชิม กินมากไม่ได้ เข้าใจไหม เดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่เลี้ยงตามใจ มันไม่ดี เข้าใจไหมลูก ดูน้ำมูกไหลน้ำลายไหลเลย โอ๊ยแต่แล้วแต่แล้วลูกฉัน คนสวยของแม่นะ โอ้ยน้ำลายไหลเดี๋ยวขอดูน้ำลายดิ โอ้ยขี้มูกก็ไหล ขี้มูกหนูก็ไหล อายเหรอหนูอายเหรอคะ ฮะหนูอายเหรอ จ้ะอันนั้นหนูอายเหรออยากถ่ายหนูใช่ไหม ฮะหนูอายนะน้ำมูกน้ำลายหนูไหลนะ มันเคี้ยวจังเลยคนนี้ ไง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  ไงไงไง